กระทรวงสาธารณสุขรณรงค์วันล้างมือโลก Global Hand Washing Day ยึดหลักล้างมือ เจ็ด ขั้นตอนลดเสี่ยงโรค ที่ตลาดเสรีมาร์เก็ตเดอะไนน์พระราม เก้า เขตสวนหลวงกรุงเทพมหานครนายเดชอิขาวทองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานเปิดกิจกรรมรณรงค์วันล้างมือโลก
กำหนดให้วันที่
โดยมีแพทย์หญิงอัมพร เบญจพลพิทักษ์ อธิบดีกรมอนามัย ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข ผู้บริหารกรุงเทพมหานคร ผู้บริหารกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ผู้บริหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยผู้บริหารตลาดเสรีมาร์เก็ตเดอะไนน์พระราม
มีการล้างมือเจ็ดขั้นตอนครับ
เก้า และประชาชนเข้าร่วมงาน
ซึ่งแต่ละท่านนะครับก็นำนะครับผู้บริหารล้างมือนะครับ ขอเพลงนะครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติได้กำหนดให้วันที่ สิบห้า ตุลาคมของทุกปีเป็นวันล้างมือโลกเพื่อเป็นการรณรงค์สร้างความตระหนักให้ประชากรทั่วโลกล้างมือด้วยน้ำและสบู่ซึ่งเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพค่าใช้จ่ายน้อยในการป้องกันโรคติดต่อการล้างมือด้วยน้ำและสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์เป็นวิธีที่ง่ายในการให้ประชาชนปฏิบัติให้เป็นพฤติกรรมสุขภาพและเป็นหนึ่งในมาตรการสำคัญในการป้องกันและหยุดการแพร่ระบาดของโรคติดต่อที่มีประสิทธิภาพกระทรวงสาธารณสุขจึงได้จัดกิจกรรมรณรงค์เนื่องในวันล้างมือโลกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มือสะอาดสำคัญอย่างไรเพื่อรณรงค์การล้างมือให้สะอาดถูกสุขอนามัยเพราะประชาชนส่วนใหญ่นั้นยังล้างมือไม่ถูกต้องและส่งผลกระทบต่อสุขภาพเนื่องจากในแต่ละวันมือเป็นตัวการสำคัญที่นำเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายเมื่อมือสัมผัสกับเชื้อที่อยู่ในข้าวของเครื่องใช้ต่างๆและใช้มือนั้นสัมผัสอาหารปากตาก็สามารถนำเชื้อเข้าสู่ร่างกายได้อาจเป็นสาเหตุของโรคติดเชื้อที่เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตเช่นโรคท้องร่วงโรคมือเท้าปากโรคระบบทางเดินหายใจเป็นต้น โดยกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขขอให้ประชาชนตระหนักถึงการล้างมือด้วยน้ำและสบู่ทุกครั้งยึดหลักล้างมือเจ็ดขั้นตอนสองก่อนห้าหลังล้างมือสองก่อนคือล้างมือก่อนทำอาหารและรับประทานอาหาร ล้างมือห้าหลังคือหลังเข้าห้องส้วมหลังหยิบจับสิ่งสกปรกหลังเยี่ยมผู้ป่วยหลังสัมผัสหรือเล่นกับสัตว์และหลังกลับมาจากนอกบ้าน โดยการล้างมือที่ถูกวิธีด้วยน้ำและสบู่เจ็ดขั้นตอนทุกขั้นตอนทำห้าครั้งสลับกันทั้งสองข้าง และมุ่งเน้นให้มีการรณรงค์ล้างมือในที่สาธารณะเช่นโรงพยาบาลโรงเรียนวัดหน่วยงานราชการศูนย์การค้าศูนย์อาหารตลาดสดเพื่อเป็นการกระตุ้นส่งเสริมให้หน่วยงานต่างๆและประชาชนหันมาสนใจการล้างมือควรล้างให้ถูกวิธีและกระทำบ่อยๆให้เป็นนิสัยเพื่อความปลอดภัยและสุขอนามัยที่ดีของตัวเรา